อับดุลเอ้ยไม่ตอบอับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้ ชื่ออะไร คิดไหนวะคิดมากแน่ๆเลยอะจีนี่จ้าจีนี่จ้าจงออกมาด้วยท่าเต้นที่เริงระบำแบบผีเสื้อราตรีจะไปกับแสงสีสีสวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี คือกูไม่ไหวแล้วเว้ยตรงเนี้ย
คือทำไมวันนี้ถึงต้องเป็นขนาดนี้
เพราะว่าคาเฟ่อันนี้เป็นคาเฟ่แบบสไตล์ใหม่ที่ส่วนใหญ่เราก็จะไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆเพราะเสื้อผ้าเราคิดมาแล้วอันเนี้ยไม่รู้จะคิดยังไงเพราะว่าอันนี้เป็นคาเฟ่
เขามีให้เช่า
ใช่ไงแต่ว่าหมายถึงว่านั่นไงกูบอกแล้ว ยังไม่ได้ไหว้ที่เลยเนี่ยบอกแล้วต้องไหว้ก่อนวิคริส
ที่นี่ก็คือ Agrabah Cafe คาเฟ่นี้อยู่ไม่ไกล
สุขุมวิท 97 ค่ะ อักบาร์คือเป็นเมืองที่อยู่ในอลาดิน A whole new world
A whole new world a new fantasy ของพี่ก็สั่งกาแฟดูแก้ว
ชาพีช
น่ารักนะ
ทำไมชาพีชเข้ามาเป็นแบบอย่างเงี้ยอ๋อมีพีชอยู่ข้างใน
เหรอ
ใช่
พีชอยู่ข้างใน
จริงๆอะตรงเนี้ยเป็นที่ถ่ายรูปแต่พอเอาโต๊ะมาวางเพราะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสวย
อ๋อ มุมที่ถ้าเกิดว่าเป็นเราแล้วเราจะมาถ่ายรูปเราจะเอามุมนี้นี่ค่ะกล้องต้องอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดคนเยอะอะ
ปึ๊บก็ต้องทำอย่างนี้ค่ะขอโทษนะคะพี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ไม่บอกเขาพี่ถ่ายให้หน่อย
เออใช่พี่ถ่ายให้หน่อยเขาจะได้ลุกออกจากตรงนั้นเก่งมาก
ให้หน่อยใช่
ต้องมี prop แบบ ไอกาแฟชาเชออะไรของเขาตรงนี้ด้วยนะ
พอเอามุมนี้ค่ะก็คือย้ายโต๊ะค่ะ ถ้ายกน่ารักดีอ่ะมันก็จะตรงนี้
เป็นนั่งๆเหรอคะเป็นนั่งๆอ่ะบอกกล้องเลยว่ากล้องต้องอยู่ตรงไหน
นั่งนี่มุมนี้มุมสูงลงมา นี่ค่ะมาตรงนี้นะคะอันนี้คืออย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ก็ได้
เราไปหยิบ prop มาแล้วซึ่งเขาให้เช่า
งานมงกุฎ
งานมงกุฎอ่ะทำเป็นคิ้วก็ได้นะทำเป็นคิ้ว จริงๆจะโชว์นี้แหละ อ่ะหลังจากที่เราเป็นจัสมินแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วกลับมาเป็นคนปกติเราก็มาคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแอรินค่ะ
แอลินทำไมถึงเปิดเป็นสไตล์นี้ดีกว่า
ไม่ตรง พอดีว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะ ได้ไปดูหนังเรื่องอลาดิน อยากทำคาเฟ่ที่แบบออกแนวสไตล์นี้ แต่ว่าไม่อยากให้มันเป็นการ์ตูนมากเกินไป ก็เลยเอาสไตล์ตุรกีกับโมร็อกโกเข้ามาช่วยค่ะ
อ่า
ค่ะแต่ว่ามีจานเด็ดที่ยกมาเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ อันนี้เรียกว่าอาคาบาโรตีค่ะ เป็นโรตี
อัคบาโรตี
ใช่ค่ะ เป็นโรตี signature ของทางร้านค่ะก็ข้างในเนี่ยมันจะเป็นชีสค่ะ
เราต้องถ่ายรูปไว้ก่อนไหม
แล้วก็เบคอน แล้วก็ไข่ค่ะ แล้วก็จะมีสูตรซอสของทางร้านอยู่ข้างใน
อร่อย เหมือนเครปอะเหมือนแซนด์วิชแบบแฮมชีสอย่างนี้แต่ว่าเป็นเครปคือตอนนี้เรามาคน
ได้ไหม อ่า
อือหือ
น้อยเลิกงานหรือศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยคนเยอะๆมันจะมีที่ถ่ายรูปไหมคะ
อือหือ จริงๆเราออกแบบมาเพื่อที่จะแบบว่านั่งมุมไหนก็ถ่ายได้ ตรงเนี้ยจะเป็นมุมยอดฮิต แล้วก็มีแค่ 10 โต๊ะค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าโต๊ะที่ 11 มาก็คือต้องรอคิว
หนึ่งโต๊ะอ่ะมี20คนนะโต๊ะแค่นี้แต่20คน
ร้านเนี้ยคือเดินเข้ามาถึงแม้กระทั่งเราเองอะเดินเข้าไปตรงซุ้มเสื้อผ้าก่อน แปลกมากแล้วก็หันไปบอกอเมริกาโน่ร้อนค่ะ
คือแบบโต๊ะไหนไม่รู้ค่ะจากโต๊ะนึงก็ได้ค่ะอะไรก็จะถ่ายรูปแล้วค่ะ
ทำไมไม่รู้อะ ตัวไหนก็ได้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปก่อน
ค่ะ นี่ลองกินเค้กกันดีกว่านะอันนี้เค้กชื่อว่าอะไรนะคะ
อันนี้เป็นเค้กชาไทยค่ะแต่ว่าจะเพิ่มกิมมิคเป็นตะเกียงแล้วก็
เค้กชาไทยใช่ไหม
cinnamon เข้ามาค่ะ
อ่ะร้านปิดกี่โมง
เฮ้ยร้านปิดกี่โมงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
เปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มค่ะ
อุ้ยดึกเหมือนกันนะคะ
จริงๆ ข้างบนเป็นโฮสเทลด้วยค่ะ ก็คือเอื้อลูกค้า
อื
อ่
ที่อยู่
ม
โรงแรมใช่
า คือถ้าเกิดว่านั่งรถไฟฟ้ามานี่ลงป้ายไหนคะ
ลงสถานีบางจากค่ะ ทางออกที่ 1
เราก็เดินเข้าซอยมานิดนึง
ใช่
ไม่ไกลเดินนิดเดียวเอง
ถ้าเสาร์อาทิตย์มาที่จะมีที่ไหมคะ
ถ้ามาช่วงค่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ มีแต่ว่า 11 โมงถึงบ่ายๆเนี่ยค่ะ
11 โมงคือแม่เดี๋ยวหนูมานะมารับหนูตรงที่
เยอะแยะ หนูไปเรียนพิเศษค่ะ
จากที่ไปเรียนพิเศษคือยาวมาถึงบางจากเลย
ก็คือแม่ส่งที่สยามแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามาถึงบางจาก
BTS มา บางจากแล้วบอกว่าให้แม่ไปรับที่สยามอีกทีก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บไปพอดี
5 โมง พอดีไม่ใช่นะคะล้อเล่น
ใช่ค่ะถูกแล้วค่ะว่าตอนเด็กเราก็ทำว่าตอนเด็กเราก็ทำค่ะ ค่ะถ้าเกิดใครอยากจะมานะคะก็ลองมาอุดหนุนคาเฟ่สไตล์นี้เพราะว่าคาเฟ่สไตล์นี้ก็แปลกใหม่เราไม่ค่อยได้เห็นที่กรุงเทพสักเท่าไหร่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดิบขายดีไปเรื่อยๆเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ถ้าเกิดเปลี่ยนฉากใหม่ก็บอก
ได้ค่ะมาเช็คอินใหม่นะ
อ่ะให้ไปดูข้างหน้าเลยเนี่ยไหนๆเราก็เดินออกไปละไปดูด้วยกัน
เออได้ไป
ว่าข้างหน้ามันหน้าตาเป็นยังไงนั่นคือ BTS ทุกท่านหันไป
นิดเดียวเอง
50 เมตรเข้าซอยมาหน้าร้านก็คือเป็น
สีแดงๆมีอันเดียวเขียนว่าโอโยบายบายไปคุยเจอกัน
โฮสเทล bye
ซี
ทำไมมันพูดตัดบทเร็วมากเลย bye
บาย